สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆเพาะต้นกล้าขึ้นช่ายนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่ใช้นะคะ จะเป็นเมล็ดขึ้นช่ายนะคะ ของ ชัยไทย ขึ้นช่ายซุปเปอร์พันธุ์นะคะ ซุปเปอร์โพทองนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ดูกันเลยนะคะ ออนกดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตว่าน้ำฟองน้ำนี่ชุ่มมากนะคะ ดูได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็เริ่มเลยนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะ อันนี้ทำแบบวิธีหยอดเมล็ดนะคะ เปิดปาก เขาเรียกว่าเปิดฟองน้ำออกนิดเดียวค่ะ แล้วก็ ใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปนิดเดียวนะคะ ให้อยู่ขอบบ่อ อันไหนที่ไม่ลงหลุมนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ให้มันลอยอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราฉีดพรมน้ำอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่เพาะเสร็จ ตัวนี้มันก็จะเกาะกับฟองน้ำเองนะคะ อีกวิธีนึงก็คือการโรยนะคะ ทำได้สองวิธีนะคะ อันนี้ออนมาแนะนำวิธีเมล็ดก่อนนะคะ เรากะประมาณการนะคะ แปด ถึงสิบห้าเมล็ดนะคะ แต่เราคงไม่ได้นั่งนับนะคะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นะคะ หลังจากที่เราเพาะเสร็จนะคะทุกคน เราก็จะเอาตัวนี้นะคะ ไปวาง ที่น้ำ อันนี้ออนใส่ อันนี้ไว้รองเฉยๆนะคะ เดี๋ยวออนก็จะไปไว้ที่ แปลงอนุบาลนะคะ ซึ่งจะมีน้ำอยู่ครึ่งฟองน้ำนะคะ อ่ะ น้ำหยดนะคะ ครึ่งฟองน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นของฟองน้ำยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ตอนเช้าพอ เอ่อเพาะเสร็จเราก็จะฉีดพ่นสเปรย์น้ำก่อนนะคะ แล้วก็ตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ เมล็ดฉันเปียกเลยค่ะ โดนน้ำเมื่อกี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณห้าถึง ห้าถึงเจ็ดวันนะคะ เมล็ดเราก็จะเริ่มงอกแล้วนะคะ ไหนเดี๋ยวทีนี้เปียกหมดเลย ออนจะเก็บเมล็ดที่ไม่เปียกก่อนนะคะ สรุปว่าเปียกหมด อันนี้น่าจะพออยู่ เทเยอะเกินไป โดนน้ำนะคะ จริงๆโดนก็ได้นะคะ บางคนก็แช่น้ำไว้ เพื่อดูนะ ลอยไม่ลอยอะนะคะ แต่ออนไม่แช่เนาะ แล้วแต่เทคนิคใครนะคะ อันนี้ถ้าใครสนใจเทคนิคก็นำไปใช้ได้เลย ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าตอนนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ออนก็จะเอาฉีดพ่นน้ำแล้วก็ไปวางในแปลงอนุบาลนะคะ ซึ่งจะต้องฉีดพ่นน้ำทุกวันเช้าเย็นนะคะ หรือถ้ามีอากาศเย็นอยู่แล้ว หรือฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ ชื้นอาจจะอากาศ ชุ่มชื้นอยู่แล้ว ชื้นอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องพ่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวพ่นเยอะไปเดี๋ยวก็จะชื้นอีกนะคะ ค่ะไปแล้วนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ